สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำดอกปอมปอมกันค่ะ น้องๆถามว่าดอกปอมปอมทำยังไง เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสาธิตให้ดูนะคะ ก็จะมีกลีบปอมปอมนะคะ ซึ่งมันมีขายสำเร็จนะคะ ร้านพี่นี่แหละค่ะ <laughs> แล้วก็จะมีกลีบเลี้ยง ใช้กลีบบัวก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็กลีบรักเร่ได้ค่ะ เราก็จะทำคล้ายๆกับดอกบัวเลยค่ะ พับก่อน พับแบบนี้นะคะ พับแบบนี้ให้รอบวงเลยค่ะ พับไปให้รอบวงเลยนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใช้ 5 กลีบแล้วกันเนาะ มันจะได้ฟูๆสวยๆ แกะมาให้ได้ประมาณ 5 กลีบนะคะ หลังจากนั้นเราก็ทากาว ทาทีเดียวเลยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เสียบ เราจะดู เราพับไปอยู่ครึ่งหนึ่งนะคะ ให้แหลมๆเนี่ยมันเท่ากัน เท่ากันปุ๊บเราดึงไม้ออกมาแล้วเราก็ทำคล้ายๆคาร์เนชั่นเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะใหญ่กว่าคาร์เนชั่น กลีบแรก กลีบนี่อยู่ที่เราค่ะ เราชอบฟูชอบไม่ฟูแล้วแต่นะคะ เราหุ้มไว้ก่อน เดี๋ยวรอมันแห้งเราก็จะมาขยายคลี่ให้มันบานค่ะ กลีบที่ 5 ไป 5 กลีบแล้ว สมมุติว่ามันแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาคลี่ มาแต่งทรงค่ะ แต่งทรงให้แบบเขาฟูๆเงี้ยค่ะ ถ้าแห้งมันจะแต่งง่าย มันจะฟู พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่กลีบเลี้ยง ก็กลีบเลี้ยงไปเลยค่ะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เอาไปทำดอกปักได้ค่ะ ดอกปักหลีบ ก็จะประมาณนี้ค่ะ